สวัสดีค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคลิปที่ติดเหลืองเป็นยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นหลังบ้านของพี่ติ๋มเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราเวลาเราเปิดสร้างรายได้แล้วตัว S ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสีเหลืองอย่างนี้นะคะ จะเป็นตัวสีเหลืองคือคลิปที่ติดเหลืองนะคะ แล้วเราก็เข้าไปดูเนาะว่าเราจะแก้ยังไงใช่ไหมคะ ในตรงนี้ พอในคลิปตรงนี้เราก็มาดูว่าติดยังไง อันนี้ที่เราพูดเรื่องโควิดเนี่ย เราเป็นคลิปที่เราพูดเรื่องโควิด-19 อะไรเงี้ยค่ะ เราก็มาดูว่ามันก็จะติดเหลืองตัว S อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็มาดูตรงนี้เนาะ เนี่ย มาดูตรงนี้ว่าเราจะรับการตรวจสอบไหม เราก็คลิกไปตรงนี้เด้อค่ะ เวลาคลิกคลิปติดเหลืองของเรา เราก็คลิกไปตรงนี้ พอคลิกไปแล้วมันจะขึ้นหน้าจอนี้เนาะ ว่าขอรับการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ หากมั่นใจว่าวิดีโอนี้คือไม่ได้มีอะไรค่ะ เราพูดเรื่องโควิด แล้วเราก็เปลี่ยนหัวข้อนิดนึงเนาะ เราลองเปลี่ยน เขียนเหมือนว่าเป็นหัวข้อเรื่องเป็นว่าเป็นกำลังใจอะไรพวกนี้ค่ะ เปลี่ยนคำพูดนิดนึง แล้วเราก็มาคลิกตรงนี้ว่าเราได้ทำการแก้ไขแล้วอะไรนิดหน่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็ส่งให้เขาตรวจสอบได้นะคะ เราก็คลิกตรงนี้เนาะ แล้วก็เขียนบอกว่าขอรับการตรวจสอบตรงนี้เนาะ เนี่ยแหละค่ะ ในคลิปนี้เขาก็จะตรวจสอบให้เราเนาะ เราบันทึกวิดีโอนี้ไม่ได้ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะส่งไปแล้วเนาะ คือส่งไปให้เขาตรวจสอบ แล้วเราก็มาเช็คดูว่าตรงเนี้ยวันพรุ่งนี้เนี่ยจะขึ้นเป็นสีเขียวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คอยดู คือบางครั้งนะคะ ในการไลฟ์สดวิดีโออาจจะติด เรามาดูหลังบ้านอาจจะติดตัว S อย่างนี้นะคะ ของเราบางครั้งในการไลฟ์สด สมมติเราขึ้นไลฟ์สดเมื่อตอนกลางวัน แล้วเรามาดูหลังบ้านเราอาจจะเจออย่างนี้ เราก็ส่งไปแก้อย่างเงี้ยแหละค่ะ เราก็ส่งแต่ไม่ได้มีอะไรค่ะ บางทีมันอาจจะยังไม่เขียวอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราไลฟ์สดเนาะ เราก็จะส่งไปแก้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเป็นการแก้ อันนี้วิดีโอของเราจะช้าในการอัปโหลดแค่นั้นนะคะ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไร แต่เราเอามาให้ดูการแก้ติดเนี่ยค่ะ ติดเหลืองก็จะขึ้นอย่างนี้ แต่เราก็มาตรวจดูเนาะว่าก็จะขึ้นเนี่ยไง เนี่ยมันก็จะเปิดเป็น พออันนี้มันก็จะเป็นเขียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ก็เนี่ยเราก็ส่งไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นสีเขียวเห็นไหม แต่ก่อนมันเป็นสีเหลือง อันนี้เรามาดูอีกวิดีโอหนึ่งนะ ที่ของเราก็ติดเป็นสีเหลืองอย่างนี้เหมือนกัน อันนั้นเป็นวิดีโอเหมือนเราพูดคำว่าอะไรเนาะ งานเนี่ย งานอะไรไม่ต้องลงทุน เราก็ส่งไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ขึ้นเป็นสีนี้แล้วเห็นไหม ขึ้นเป็นสีเขียวแล้ว นี่แหละค่ะ เวลาติดเหลืองมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะคะ คือมันเป็นอาจจะเป็นคำพูดกำกวม งานอะไรไม่ต้องลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ติดเหลืองมาเหมือนกันตอนเราเปิด ตอนนี้เราก็ส่งไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นสีเขียวแล้วเนาะ อันเนี้ยเวลาติดเหลืองก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็ส่งไปให้เขาตรวจแล้วเขาก็จะทำให้เป็นสีเขียวอย่างนี้นะคะ วิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ